ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นตัวบ้านครับ อยู่กลางป่ามันครับ ไปดูกันครับ บ้านเป็นยังไงบ้างนะครับ
สวัสดีครับพบกับช่องนาน Channel ครับช่องที่พาทุกคนไปสำรวจบ้านร้างนอนกลางป่าในเวลากลางคืนนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะพาทุกคนเอาไปสำรวจ คอกม้าเก่านะครับคอกม้าเก่า ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงได้ ได้ถูกรกร้างนะครับแต่ที่ที่ที่เคยทราบมาเหมือนประมาณว่า เจ้าของเนี่ยเป็นตำรวจนะครับแล้วก็ได้เสียชีวิตลงแล้วก็เลยตรงนี้เลยร้างไปนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างพร้อมยังครับพร้อมแล้วไปเลยครับ
ครับวันนี้ก็มาดูบ้านร้างกันนะครับ นี่เป็นอีกหลังนึงนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู ตัวนี้เป็นเหมือนคล้ายๆที่ไซโลเลยประมาณนั้นนะ นี่ครับเป็นห้องเฉยๆนะฮะ จะไปดูตัวบ้านกันนะครับ บ้านก็อยู่ตรงนี้นะครับ ห่างกันนิดนึง เป็นบ้านร้างกลางป่ามันนะครับ รกมากครับ ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นตัวบ้านครับ อยู่กลางป่ามันครับ ไปดูกันครับ บ้านเป็นยังไงบ้างนะครับ ใต้ถุนที่ครับ มีใครหมกอะไรไหมไหม ไม่มีนะครับ บันไดเริ่มผุแล้วนะครับ ไม้ครับ ผุมาแล้วนะครับนอกชาน นี่นะครับ ชมหน้าในตัวบ้านนะครับก็เริ่มผุพังหมดแล้วนะครับ เสียงนกนะครับ ครับเสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าที่นอนนะครับ ตัวบ้าน ครับ มาดูกำแพงกันนะครับ กำแพงร่วงมาแล้วนะครับ ผนังไอ้วงกบกับวงกบไม่ใช่ผนัง ครับเดี๋ยวไปดูชั้นล่างกันนะครับ ครับอันนี้เป็น ห้องน้ำครับ เต็มหมดเลยนะครับฝุ่น ครับ ห้องข้าวครับ เนื่องจากว่ามันผุพังนะครับประตูเลยเลยเข้ามาได้นะครับ จริงๆแล้วเขาจะล็อกไว้นะครับ นี่ครับ ชั้นล่างครับ ผุพังแล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนต่อ แล้วก็ไปดูรอบๆบ้านนะครับ ผุพังหมดแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเดินลงครับ พังหมดแล้วครับพื้น รอบบ้านจะเดินสำรวจยากนะครับ เนื่องจากว่าเป็น เป็นป่ามันนะครับ ป่ามันเลยจะสำรวจยากนิดหนึ่ง นี่ครับลักษณะบ้านนะครับ ก็ ดูดีเหมือนกันนะครับ คือเป็นทางบ้าน ตัวนี้ พอดูได้นะครับ ลกนิดหนึ่งนะครับ ดูบ้านครับ มืดมากเลยครับวันนี้ ไม่รู้มีวิญญาณ อันชั่วร้ายบ่นะครับ ตอนนี้มันจะเดิน เดินไปที่เดิมนะครับ เดินกลับไปนะครับ นี่ครับ รอบชานบ้านครับ ที่ถ่ายไปเมื่อกี้นี้ครับ มันเป็นเหมือนคล้ายๆไซโลหรืออะไรสักอย่างหรือโกดังอย่างเงี้ย เก็บของ ก็มีที่จอดรถอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ไปสำรวจละนะครับ ก็ บ้านก็ พังผุพังแล้วนะครับผุพังแล้วแต่ก็ ก็พอดูได้นะครับ พอดูได้แล้วก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีเสียงอะไร ยกเว้นนกครับ นกเต็มบ้านเลย จะเป็นอะไรที่บ้านร้างเดี๋ยวนี้นกชอบมากเลยครับ นกชอบมาก ก็เต็มเลย นะฮะ อืมสำหรับช่องเรานะครับ ช่องเรานี้จะเน้นสำหรับความกล้านะครับ ความกล้าไม่ได้เน้น ไปทางแบบล่าท้าผีนะครับ ไม่มีล่าท้าผีนะครับ เราไม่ได้เน้นหรืออาจอาจต่อไปไม่แน่อาจจะมีเหมือนกันนะครับ แต่ของเราคือประมาณว่าบุกเดี่ยวครับ ความกล้าสำรวจบ้านร้าง กลางคืนคนเดียวอะไรประมาณนี้ครับถ้าเจอก็คือ เป็นของจริงเลยครับ ของจริงเลยถ้าเจอนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วกันนะครับ ติดตามดูนะฮะก็ว่าผมจะเจออะไรบ้างนะครับ ดูทุกคลิปแล้วกันนะครับ ผมก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะถ้าชอบนะฮะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับ กด subscribe ให้ด้วยสั่นกระดิ่งก็ดีนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ